สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาพบกับรถกระบะที่หลายคนรอคอย Toyota Hilux Revo รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมการปรับโฉมใหม่ทั้งดีไซน์ภายนอก สมรรถนะและความสะดวกสบายภายในเรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งความแกร่งและความหรูหราในคันเดียว เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกตัวรถถูกออกแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ทรงขนาดใหญ่พร้อมดีไซน์เส้นโค้งที่ดูดุดัน ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างชัดแม้ในเวลากลางวัน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความบึกบึน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายคมชัดดูสปอร์ตและทรงพลัง ด้านข้างตัวรถมีคิ้วล้อสีดำเพิ่มความแข็งแกร่งและล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์เรียวยาวกันชนท้ายเสริมวัสดุป้องกันการขีดข่วน และยังมีบันไดขึ้นลงที่ใช้งานง่าย ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Revo 2026 ยังคงความเป็นกระบะสายลุยแต่มีการปรับเครื่องยนต์ให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD สำหรับคนที่ต้องการขับลุยทุกเส้นทาง ระบบช่วงล่างปรับใหม่ให้มีความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางวิบากก็ทำได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก เช่น Eco Power และโหมดสำหรับการลุยทางออฟโรดโดยเฉพาะ เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความกว้างและความหรูหรา เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงนั่งสบายแม้เดินทางไกลแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้เสียงที่คมชัด แอร์แบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาเพื่อความสะดวกของผู้โดยสารทุกที่นั่ง พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชัน และยังมีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลที่ทันสมัย เบาะหลังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ นอกจากนี้ยังมีพอร์ตชาร์จ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรองรับการใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Hilux Revo 2026 จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน 360 องศารวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันที่ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Toyota Hilux Revo 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นประมาณ 720,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาใกล้ 1,250,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการกระบะที่ทั้งสวย ทนทานและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี โดยรวมแล้ว Toyota Hilux Revo 2026 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับลุยได้อย่างครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกที่ดูดุดันภายในที่หรูหราสมรรถนะที่ทรงพลังและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำสมัย เหมาะกับทั้งคนทำงานและคนรักการเดินทางไกล เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แฟนโตโยต้าไม่ควรพลาด